ก็คลิปในวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟจีนตัวย่อนะครับกับการต่อสู้ในโหมดดวลข้ามเซิร์ฟซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะเป็นการไต่ rank กันในวันสุดท้ายนะครับแต่ก่อนอื่นนะมีน้องๆเนี่ยถามว่าอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์เราตอนนี้เนี่ยพลังเท่าไหร่นะครับ ก็พลังของอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้นะครับอยู่ที่200ล้านนะครับถือว่าเยอะมากเดี๋ยวเรามาดูตัวละครของเขานะครับว่าใช้ตัวละครตัวใดบ้างก็จะเป็นตัวละครอย่างซูเปอร์ดาร์ชายนะครับเมลซาการ์ด6ดาวอัศวินขับเคลื่อน6ดาวเมทัลไนท์ซาวิแมน6ดาวแล้วก็พุลิ6ดาวนั่นเองก็เป็นตัวละครที่เป็น comp meta ปัจจุบันนะครับก็ต้องมารอดูกันนะว่าถ้าตัวละครอย่างเจทัสระดับ UR เข้าจริงๆเนี่ย ทีม meta เนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนอย่างไรบ้างนะครับจะมีการเปลี่ยนตัวละครแค่ตัวเดียวนะครับหรือว่าจะเปลี่ยนยกแผงก็ต้องมารอดูกันว่าเจทัสระดับ UR เนี่ยเก่งขนาดไหน ซึ่งก็ยังไม่ได้มีการ spoil skill ออกมานะครับ เดี๋ยวเราจะจัดเป็นทีมประมาณนี้นะครับรอบที่แล้วเนี่ยเราก็พลาดกันตรงที่เอาราชาเทลึกเนี่ยไป boost ให้กับตัวละครอย่างโซนิกเนาะตอนนี้เนี่ยผมก็จัดเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีแทงท็อปมังสวิรัตเนี่ยมา combo ให้กับเม็ดม่วงของเรา โอเคเดี๋ยวเรากดต่อสู้นะครับก็จะเป็นทีมนี้ก่อนละกันนะครับพลัง63ล้านแต่ว่าผมเนี่ยอยากไปเจอกับทีมกัดก่อนนะเฮ้ยทีมพวกทีม damage ต่อเนื่องนะครับพวกราชาเทลึกหรือว่าโกริบัสนะครับเดี๋ยวได้เจอกันในคู่2แต่ว่าคู่แรกเราเอาทีมนี้ก่อนละกันนะเนื่องจากเขาเนี่ยก็เป็นตัวละครที่ตัวใหม่นะครับ top ๆเลยแต่ว่าไม่มีพุลินะครับฝั่งเราก็ได้เปรียบ ซึ่งพุลิเนี่ยถ้าเป็น5ดาว5ดาวม่วงเนี่ยมีการป้องกัน damage ต่อเนื่องถึง 60% เลยนะซึ่งถือว่าป้องกันเยอะมากนะครับ โอเคโจมตีไปก่อนครับจากนั้นเนี่ยโกริบาสของเราก็โจมตีเข้าไปครับ โอเค ติดพิษแล้วครับฝั่งเขาก็โจมตีกลับเข้ามานะครับฝั่งเราก็ติดเช่นเดียวกัน เมลซาการ์ดยกปาดไปก่อนครับโอเคช่วงแรกไม่มีอะไรนะคุณผู้ชมโซนิก ulti เข้ามาครับโดนอัศวินขับเคลื่อน ไปครับพุริพิซันเนอร์ครับจับทุ่มครับโดนเมลซาการ์ดฝั่งเขาครับและแน่นอนครับราชาที่ลึกครับออกโจมตีเข้าไปก่อน44ล้าน damage นะครับและจากนั้นโกริบะของเราครับจิ้มจิ้มเข้าไปครับที่89ล้าน damage แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าฝั่งเราเนี่ยเอาฝั่งเขามาด้วยโกริบะฝั่งเขาครับมาโจมตีฝั่งตัวเองเข้าไปที่80ล้าน damage นะครับโอ้โหนี่ความสามารถของพุริพิซันเนอร์นะครับถ้าเจอกับแถวหลังที่เป็นตัวละครอย่างโกริบัสอย่างนี้เนี่ย คือมันทำ damage ได้แรงมากนะครับเพราะว่ามันเอามาโจมตีใส่พวกมันเองก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เกรียนใช้ได้เลยนะ แล้วก็มีเรื่องการป้องกัน damage นะครับผมชอบมากฝั่งเขาไม่มีเนี่ยก็โดนเรื่องของพิษโกริบัสเนี่ยจนตายเหมือนกัน ระเบิดแรงมากนะครับพิษโกริบัสไปครับอะตอมิกปาดเข้าไปหนึ่งครั้ง น่าจะระเบิดตาย จิ้มเข้าไปครับร่วงไหมโอเค นะครับพิษกัดจนตายคุณผู้ชมแรงมากโอเคเดี๋ยวเราไปหาทีมของราชาใต้ดินดีกว่าเดี๋ยวรีไปเรื่อย โอเค ตอนนี้ก็เจอเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นทีม ที่เป็น damage ต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าเป็นตัวละครที่เป็น comp เลย แต่ว่าเขาไม่ได้ใช้ core ของอัศวินขับเคลื่อนนะครับ เป็น core ของเกลิกันชุบ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ซึ่ง สิ่งที่ผมกลัวที่สุดนะครับ ก็คือการ combo ชุดเดียวแล้วตาย แต่ว่าเรามีตัวละครอย่างพูลี่อ่ะ มันจะตายหรือเปล่า ไปซอมบี้แมนป่าเข้ามาครับ โอ้โหปูดฝั่งเขาก่อนเลยครับ ราชาเทลึกออกมาครับ 91 ล้าน damage นะครับ มังสวิรัตเราตายลงไปครับ จากนั้นโกลิบาสจิ้มเข้ามาครับพ่นเข้ามาที่ 31 ล้าน damage ฝั่งเราติดก่อนเลยนะ ซึ่งมัน combo กับราชาใต้ดินด้วยนะครับ โอ้โห แล้วราชาใต้ดินฝั่งเขาเนี่ยได้ออกอาวุธด้วยนะ มาฝั่งเขาครับต่อยเข้ามาอีกหนึ่งครั้งครับ แล้วมาเลยครับกับราชาใต้ดินครับจิ้มลงมา ติดโอ้โห5ตัวคุณผู้ชม แล้วโกลิบาสจิ้มอีกหนึ่งครั้งครับ โอ้โหติด5ตัวแบบนี้ ตายไหมเนี่ย โอ้ บับ37 ล้าน damage สังเกตเป็นม่วงดีๆนะครับกับการระเบิดของพวกมัน มันทำให้ฝั่งเราเนี่ยตายลงแบบง่ายมาก แต่ว่าเรามีพุลีนะ จิ้มจิ้มเข้ามาครับโกลิบาส51 ล้าน damage โอ้โห damage ของพวกเขาแรงมากอะ ขออย่างเดียวนะครับอย่าให้ภูริของเราเนี่ยตาย ถ้าภูริเราตายเนี่ยอาจจะจบเลย เพราะว่าเราไม่ได้ก๊อปฝั่งเขามานะครับ เพราะตัวละครเราเอาแทงท็อปมังสวิรัตมาเนี่ยเหมือนกับว่า damage ของเราเนี่ยก็หายไปแล้ว โอ้โหแรงมากคุณผู้ชม นี่ฮะภูริจับครับ โอเคเราได้ราชาใต้ดินมา1 turn ครับ โอ้แต่ว่าราชาที่ลึกฝั่งเราเนี่ยจะตายนะ76 ล้าน damage ครับต่อยแทงท็อปทีเดียวร่วง ไปโกดิบาครับ50 ล้าน damage ฝั่งเขาก็ติดเช่นเดียวกันจากนั้นเนี่ยมาแม้ราชาใต้ดินมาเลยครับไปครับโจมตีฝั่งตัวเองเข้าไปที่28 ล้าน damage นะครับฝั่งเขาเนี่ยก็ติดเผาเหมือนกัน เกเรโกชุบครับ buff กระหน่ำสีแดงขึ้นมา ไปครับแทงท็อปครับควางหินใส่ buff 17 ล้าน damage โอ้โหราชาที่เลือกของเราครับหายไปแล้วคุณผู้ชมตอนนี้โอ้โหแล้วพุริพีซันเนอร์นะครับฝั่งเราก็ตายลงไปครับแต่ว่าอะตอมิกของเรายังปาดอยู่แต่ว่าไม่สามารถทำอะไรได้ครับเนื่องจากโดนปิดสถานะการไล่ตามนะครับโอ้โห2 turn คุณผู้ชม ถ้ามันมีราชาเทลึกนะครับอะตอมิกของเราเนี่ยแทบจะทำอะไรไม่ได้เลย โอเคโดนมาเรื่อยๆครับลุ้นอย่างเดียวครับโกลิบาสคุณผู้ชม เนี่ยถ้าโกลิบาสตายคือจบเลยนะโกลิบาสจิ้มเข้าไปครับเอ้ย damage เบาลงเยอะมาก ตอนนี้นะครับโกลิบาสของเราโจมตีแทบจะไม่เข้าเลยคุณผู้ชม ซอมบี้แมนครับปาดกลับมา หวังอย่างเดียวตอนนี้ก็คืออะตอมิกนะครับต้องปาดให้อยู่นะปาดไม่อยู่ฝั่งเราน่าจะแพ้แหละ ต้องอยู่นะอะตอมิกเข้าไปครับ2 ล้าน damage อะตอมิกครับเม็ดม่วงเราเหลืออยู่5เม็ด ฝั่งเขาเนี่ยเม็ดม่วงหมดกันแล้ว ก็ต้องมาดูกันครับว่าอะตอมิกจะไหวไหม โดนมาเรื่อยๆนะ นี่ขนาดปิด gauge อ้าวแล้วฮะ ฝั่งเขาก็ตายลงครับแต่อย่าลืมครับว่าฝั่งเขามีซอมบี้แมน <laughs> นะครับมีซอมบี้แมนก็ดีมากนะตัวละครอย่างซอมบี้แมนเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่สำคัญนะสำหรับผมนะผมว่ามันสำคัญมาก นะครับเป็นตัวละครที่แบบถ้าเราได้เปิดก่อนเนี่ยโอกาส win มันก็มาก่อน โกริบาสครับจิ้มเข้าไป ตายไหมเนี่ย โกริบาสไม่น่าจะรอดแล้วนะครับติดพิษด้วย โอ้โห ลงไปแล้วครับ บับโอเคติดหนึ่งอยู่ เดี๋ยวก็ตายแล้วนะฮะ ราชาดีครับต่อยเข้ามาฮะ โอ้โหแล้วเราโดนนะคุณผู้ชมนะทำให้ตัวฝั่งเราเนี่ยมันไม่สามารถไล่โจมตีได้อะ ถ้าตอมิกไล่โจมตีได้เนี่ยจะมีหวังอยู่นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันไล่ไม่ได้นะฮะ และมาครับดาบของราชาใต้ดินครับเกือบ10 ล้านคุณผู้ชม อะตอมิกของเราตอนนี้เนี่ยก็เม็ดม่วงเนี่ยหมดแล้วนะครับหลอดเลือดสีม่วงเนี่ยหายไปแล้วตอนนี้เนี่ยเหลือเลือดเพียวๆแล้ว มาดูครับว่าจะไหวไหมครับเข้ามาที่ 80,000 กว่า ราชาเทลึกต่อยเข้ามาครับ โอเคยังยืนไหวอยู่นะ ตัวมันติดเรื่องของเผาไหม้นะครับ ไม่น่าจะรอดตึ๊บ ยังไม่ตายคุณผู้ชม โอ้เรายังมีไม่ยอทออยู่นะเนี่ย ยังมีโล่อยู่นะครับไปฮะอะตอมิกปาดเก็บ stack ไปก่อนเฮ้ย ฝั่งเขาตายอยู่นะ แต่ว่ามันโดนราชาใต้ดินได้เนี่ยราชาใต้ดินมันลบนะครับ ถ้าไม่มีราชาใต้ดินอาจจะไหวอยู่นะ แต่ว่าราชาใต้ดินมันลบนะ บับ จบไหม เอ้ยอ้าวจบจริงครับคุณผู้ชม <laughs> โอเคก็จบนะครับกับทีมของเราก็ถือว่าแพ้นะครับมันตันแล้วแหละนะครับอยู่ที่ 2025 น่าจะขึ้นไม่ไหวแหละ โอเคเดี๋ยวเราไปดูความสามารถของพุลลีกันดีกว่านะครับกับ ใครที่แบบอยากจะสุ่มนะครับแล้วก็ เอามาสู้กับเมตา <laughs> แต่ว่าเจอไปเมื่อกี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ โอ้มันแรงมากเลยนะครับฟังเขาได้เปิดก่อนเนี่ย ก็ถ้าเป็น5ดาว5ดาวม่วงเนี่ยมันกันอยู่ที่ 60% นะครับแต่ว่าปัจจุบันตอนนี้เนี่ยของผมมันน่าจะกันอยู่ที่50มั้งนะครับ ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ50เนี่ยกับ damage ต่อเนื่องแต่ว่ามันก็นั่นแหละฮะ ไม่ไหวโอเคครับคลิปนี้เนี่ยก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับตอนนี้เนี่ยก็สวัสดีคุณผู้ชมกันทุกคนเลยนะครับ